สวัสดีครับก็มาพบกับ Siam Luthiers TV เช่นเคยนะครับสำหรับในวันนี้ก็จะต่อเนื่องจากคราวที่แล้วนะครับเราจะมาติดตั้งชุดคันโยกก็ไปดูกันเลยครับผมหลังจากที่เราเจาะรูอะไรทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะลองใส่กันเพื่อจะดูว่ามันใส่ได้ไหมมันจะติดขัดตรงไหนหรือเปล่านะครับอันนี้ผมลองขันเสาเข้าไปนะฮะตัวที่1กับตัวที่6นะครับแล้วเดี๋ยวเรามาลองกระดกคันโยกกันดูนะฮะ มันจะมีรู้สึกเหมือนจะติดขัดอยู่นิดนึงนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่ามันติดขัดตรงไหนนะครับ ผมเห็นแล้วนะครับตอนนี้ว่าเราติดขัดกันตรงไหนนะครับนั่นก็คือตัวของเบ้าก้านคันโยกนั่นเองนะครับเนี่ย ที่เห็นเป็นทองเหลืองอยู่ตรงนี้นะฮะ จะเห็นว่า มันไปขูดกับตัวของร่อง routing ด้านหลังตรงนี้นะครับ ติดอยู่นิดเดียวนะน่าจะประมาณแค่มิลเดียวอะไรประมาณนั้นนะครับทำให้มันกระดกขึ้นลงไม่ เป็นอิสระแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องมาขัดไม้ตรงนี้ออกนะครับผม การขัดตรงนี้นะครับก็เราสามารถทำได้หลายวิธีนะไม่ว่าจะเป็นเอากระดาษทรายพันกับไม้แท่งไม้หรือท่ออะไรกลมๆมาขัดเอาก็ได้นะครับหรือว่าเราจะใช้เป็นตะไบออกก็ได้แต่วันนี้พอดีผมมีเครื่องมือตัวนี้นะครับก็คือ Dremel นะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะใช้ Dremel ตัวนี้ขัดนะครับเพื่อให้ ไม้ตัวนี้มันหลบตัวของเบ้าก้านคันโยกนะครับมาดูกันครับผม ก็น่าจะพอแล้วนะครับประมาณนี้นะเดี๋ยวลองเอา คันโยกใส่เข้าไปดูนะครับ โอเคสบายเลยนะครับหลบได้อย่างดีนะครับก็เรียบร้อยครับเดี๋ยวเรามาติดตั้งคันโยกกันครับผมเดี๋ยวก่อนที่เราจะติดตั้งนะฮะเราก็มาทำความสะอาด ตัวของ กีตาร์กันก่อนนะครับก็อันนี้ผมใช้เป็นตัว Scratch Removal เหมือนเดิมนะครับ ก็ทำการขัดอย่างนี้ให้ทั่วนะครับผม เพื่อเป็นการลบคราบอะไรต่างๆออก ตอนนี้ผมได้เอาคันโยกใส่ลงไปในช่องแล้วนะครับแล้วก็เริ่มทำการไขน็อตนะฮะซึ่งการไขน็อตตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะการไขน็อตเสาโดยเฉพาะตัวที่1กับตัวที่6นะฮะตัวนี้จะเป็นตัวกำหนดเลยว่า ชุดคันโยกของเราจะทำงานได้ดีแค่ไหนนะครับเทคนิคในการไขชุดคันโยกตรงนี้นะครับ ผมแนะนำให้สังเกตนะในระหว่างที่ไขตอนนี้ผมกำลังไขเข้าไปอยู่นะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ตัวคันโยกมันกระดกนะครับ เดี๋ยวผมจะขันเข้าไปจนคันโยกมันกระดกนะฮะ เนี่ยคันโยกกระดกแล้วนะครับพอคันโยกกระดกแล้วเนี่ยให้เราหมุนถอยออกมานะครับ แล้วสังเกตคันโยก นะฮะ เมื่อไหร่ก็ตามที่คันโยกแตะพื้น ให้เราหยุดทันทีให้เราหยุดไขทันทีนะครับตัวนี้ก็คือตำแหน่งที่ตัวหัวน็อตเนี่ยมันแนบกับตัวชุดคันโยกพอดีนะครับแล้วก็ยังอนุญาตให้ตัวชุดคันโยกเนี่ยเคลื่อนที่ได้อย่างอิสระอยู่ด้วยแล้วก็ไม่หลวมนะครับซึ่งตรงนี้เป็นหัวใจสำคัญเลยนะครับของการที่เราจะเซตชุดคันโยกตัวนี้ให้มันโยกได้ดีแล้วก็ไม่เพี้ยนคือการขันน็อตแบบแตะเพลทคันโยกพอดีแบบเป๊ะๆแบบนี้นะครับ ทำแบบนี้ทั้งน็อตตัวที่1และตัวที่6นะครับส่วนน็อตอีก4ตัวที่เหลือเราไม่จำเป็นต้องขันให้แปะติดกับแผ่นเพลทคันโยกเหมือนอย่างน็อตตัวที่1กับตัวที่6ให้เราขันให้มันลอยจากเพลทคันโยกประมาณสัก ครึ่งมิลถึง1มิลนะฮะก็คืออาจจะขันให้แตะเหมือนเดิมก็ได้แต่เราคลายออกมาอีกสักรอบหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับครึ่งรอบรอบหนึ่งประมาณนี้ให้มันลอยอยู่จากเพลทนิดนึง เอาให้แค่มันประคองประคองเท่านั้นนะฮะแต่สำหรับน็อตตัวที่1กับตัวที่6เนี่ยเราขันให้แปะ ให้มันแตะกับเพลทคันโยกเลยนะครับซึ่งตรงนี้จะทำให้การทำงานของคันโยกทำได้ดีที่สุดครับเดี๋ยวผมจะโชว์การขันตัวที่1ให้ดูด้วยนะครับนี่ผมขันตัวที่1อยู่สังเกตนะฮะสังเกตเพลทคันโยกนะครับขันให้เพลทกระดกนะฮะ พอเพลทเริ่มกระดกแล้วหยุดนะครับ เนี่ยอันนี้เพลทกระดกแล้วเราถอยนะฮะขันถอยออก จนเพจมันกลับมาแนบอีกครั้งหนึ่งอันนี้ก็คือจะเรียบร้อยแล้วแล้วก็เช็คนะฮะ เช็คความเรียบร้อยนะครับว่า ตัวคันโยกกระดกได้ตามปกติไหมนะครับแบบนี้ก็จะเรียบร้อยแล้วครับสำหรับการเทคนิคการขันเสาตัวที่1กับตัวที่6ครับต่อไปเราก็จะมาติดตั้งตัวเกี่ยวสปริงกันนะครับสำหรับตัวเกี่ยวสปริงนี่ผมก็จะมีอีกเทคนิคนึงนะฮะก็คือผมชอบที่จะหลอมตะกั่วรอไว้ก่อนเลยแบบนี้นะครับเหตุผลก็คือ1มันไม่เกะกะนะฮะหมายถึงว่าเวลาเราเกี่ยวสปริงใส่อะไรไปแล้วเนี่ยแล้วค่อยมาบัดกรีเนี่ยบางทีมันเกะกะมันจะทำงานยากนะครับอย่างที่2ก็คือการที่เรายังไม่ได้เกี่ยวสปริงหรือใส่น็อตอะไรเข้าไปเนี่ย มันจะทำให้มันหลอมตัวตะกั่วให้ติดกับตัวเกี่ยวเนี่ยได้ง่ายกว่านะครับเพราะว่าความร้อนมันไม่ถูกกระจายออกไปไหนการหลอมตรงนี้ค่อนข้างที่จะต้องใช้อุณหภูมิสูงนะครับดังนั้นการที่เราหลอมมันเพียวๆเดี่ยวๆตัวเดียวแบบนี้มันก็จะทำให้ตะกั่วมันติดกับตัวเกี่ยวได้ง่ายกว่านะครับแล้วเราค่อยมาบัดกรีทีหลังหลังจากที่เราเกี่ยวสปริงอะไรเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ผมก็ประกอบทุกอย่างกลับเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปเราจะมาตั้งระยะกระดกของคันโยกกันนะครับผมโดยปกติเนี่ยคันโยกแบบทั่วไปนะฮะ เราจะตั้งให้ มันเผยอ หมายถึงว่าด้านหลังตรง plate เนี่ยนะครับ กับพื้นของผิวหน้า body กีตาร์เนี่ยเราจะต้องให้มันกระดกประมาณสัก1มิลลิเมตรประมาณนี้นะครับบริเวณด้านหลังตรงนี้นะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมใส่สายแล้วตั้งสายคร่าวๆแล้วนะครับปรากฏว่า ตัวชุดคันโยกนี่ยังไม่กระดกเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องไปคลายสปริงด้านหลังนะฮะออกเพื่อที่จะให้ชุดคันโยกเนี่ยกระดกขึ้นมาสักนิดหนึ่งด้านหลังประมาณ1มิลลิเมตรนะครับผม ให้ทำการคลายออกแบบนี้นะครับ คลายออกสัก อย่างละครึ่งรอบก็ได้นะฮะประมาณครึ่งรอบ แล้วเราก็มาลองส่องดูนะครับ ถ้ายังไม่ดีขึ้นก็คลายออกอีก ก็ตอนนี้ผมได้ทำการเซตตัวของสปริงเพิ่มเติมแล้วนะครับแล้วก็ ตั้งสายตรงแล้วตอนนี้ก็จะเห็นว่ามันกระดกอยู่นิดๆแล้วนะครับบริเวณด้านหลังของตัว เพลทคันโยกนะครับกับผิวหน้า body ของกีตาร์นะครับประมาณนี้นะก็โอเคแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปเราจะมาตั้ง action กันครับผมเราจะใช้ Step Action Gauge นะฮะในการตั้ง action นะเดี๋ยวเรามาวัดกันดูก่อนว่า action ตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้เท่าที่เห็นนี่ action จะอยู่ประมาณ 1.4 มิลลิเมตรนะครับเราต้องการ action ที่สาย 6 อยู่ที่ 2 มิลลิเมตรนะครับแล้วก็ที่สาย 1 อยู่ที่ 1.6 มิลลิเมตรนะครับผมเพราะนั้นเดี๋ยวเราต้องยก action นะฮะทั้งสาย 6 และสาย 1 นี้ขึ้นมาครับผมหลังจากที่เราตั้ง action ที่สาย 1 กับสาย 6 เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับให้เราทำการตั้งสายอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะเวลาที่เราปรับ action ไปเนี่ยเสียงมันจะเพี้ยนครับ ให้เรามาลองปรับตั้งสายใหม่นะครับแล้วก็ดูระยะการกระดกของคันโยกซ้ำอีกนะครับถ้ามีการกระดกที่เปลี่ยนแปลงไปเนี่ยถ้าหลังจากที่เราตั้งสายแล้วเนี่ยมันกระดกมากขึ้นหรือน้อยลงยังไงให้ปรับตัวของสปริงอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ตั้งสายให้ตรงอีกครั้งหนึ่งนะจากนั้นเนี่ยเราจะมาทำการปรับ action นะครับของสายที่เหลือนะครับผมสาย 4 ถึงสาย 5 นะครับโดยที่ผมจะใช้ตัว radius gauge ตัวนี้นะครับเป็นตัวปรับตั้งนะครับผมบางคนอาจจะงงว่าเอ๊ะทำไมถึงไม่ใช้เกจตัว T นะฮะเกจตัว T จากประสบการณ์ที่ผ่านมาของผมผมพบว่ามันไม่ค่อยจะตรงนะครับว่าไม่ค่อยจะตรงคือรัศมีของตรงนี้มันค่อนข้างจะเพี้ยนเยอะนะครับมันอาจจะเป็นด้วยการผลิตที่โดยทั่วไปเขาจะใช้เลเซอร์ตัดแล้วเวลาที่มันเอาเลเซอร์ตัดตัวของแผ่นเหล็กที่บางมากๆเนี่ยสุดท้ายแล้วพอมันเย็นตัวครับตัวแผ่นเหล็กตัวนั้นมันจะโก่งนะฮะแล้วทำให้ radius มันไม่ตรงอยู่ดีนะครับดังนั้นเนี่ยผมก็เลยชอบใช้ตัวแผ่น radius disc แบบนี้นะครับในการตั้งนะฮะแล้วก็จริงๆแล้วเราก็สามารถชดเชยได้นะครับด้วยการปรับให้มันขึ้นสูงอีกนิดนึงหรือต่ำลงอีกนิดนึงจากที่ผมได้ลองทดลองมาก็สามารถใช้งานได้เป็นอย่างดีไม่ได้มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะใช้ radius gauge ตัวนี้มาวัดทำการตั้ง action กันนะครับวิธีการใช้นะครับผมแนะนำให้ทำแบบนี้นะครับมันจะง่ายนะฮะคือเราขันสายนะครับ ให้มันต่ำลงทุกสายเลยนะฮะ ต่ำกว่าระดับของ radius gauge นะครับผมตัวนี้เป็น radius 9.5 นะฮะ นะครับเราขันปรับให้มันต่ำให้หมดเลยแล้วเราเอาตัวของ radius ไปวางนะครับแล้วค่อยๆขันให้ตัวสายมันมาแตะนะครับ กับใต้ของตัว radius gauge นะครับผม ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับแล้วก็ค่อยๆขันขึ้นมานะครับ จนมันขึ้นมาแตะนะฮะ โอเคนะครับตรงนี้ขึ้นมา แตะแล้วนะครับผม เวลาไขเราไขให้สม่ำเสมอนะครับน็อตทั้ง2ตัวนะครับผม โอเคแตะเรียบร้อยทีนี้เราก็ย้ายไปใส่4ต่อนะครับ เราขันให้สม่ำเสมอนะครับน็อตทั้ง2ตัว เราสามารถใช้วิธีกดสายนะครับเพื่อเช็คว่ามันแตะกับตัว radius gauge ได้หรือยังนะฮะถ้ามันมองยากนะครับการกดสายให้มันห่างจาก radius gauge เนี่ยมันจะทำให้เราเห็นว่า สายมันอยู่ตรงไหนแล้วนะฮะเนี่ยอย่างผมตอนนี้นะผมใช้วิธีการกดพอกดแล้วเราจะเห็นเลยว่า สายมันแตะกับตัว radius gauge หรือยังนะครับ ทีนี้ถ้าเราอยากจะชดเชยเรื่องความสูงของสายเราก็อาจจะไขนะครับเข้าไปเพิ่มเติมอีกสักอย่างละครึ่งรอบนะครับผม ประมาณนี้นะครับผม หลังจากที่เราตั้ง action เรียบร้อยแล้วนะครับก็ให้ทำการนวดสายนะฮะการนวดสายคือการเล่นนะครับแล้วก็ลองทดสอบเรื่องคันโยกอะไรต่างๆประมาณนี้นะครับ ก็ลองทดสอบเล่นนวดจน ให้ทุกอย่างมันเข้าที่นะให้สายมันเข้าที่เข้าทางแล้วสุดท้ายเราจะมาทำการตั้ง intonation กันนะครับ สำหรับคนที่ไม่รู้ว่า intonation คืออะไรนะ intonation ก็คือ การปรับชดเชยนะครับเพราะว่าสายเวลาเราเล่นเนี่ยเราจะมีการกดสายเมื่อเรามีการกดสายเนี่ยมันจะทำให้สายมันเพี้ยนสูงขึ้นนะฮะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเฟรตในเนี่ย มันจะยิ่งเพี้ยนนะครับเพี้ยนมากกว่าเฟรตต้นๆนะครับดังนั้นเราต้องมีการชดเชยในเรื่องของระยะ สายให้มันมากขึ้นเพื่อให้เฟรตในเนี่ยมันเล่นแล้วมันไม่เพี้ยนนะครับวิธีการนะครับตอนแรกเราตั้งนะฮะทั้ง6สายให้ตรงก่อนนะครับ ให้ต่อแอมด้วยนะครับเพราะว่าเสียงมันจะได้ดังนะฮะแล้วเวลามันเข้าไปใน tuner มันจะได้ชัดเจนนะครับผม โอเคนะครับตอนนี้สายตรงแล้วนะฮะสิ่งต่อไปที่เราต้องทำก็คือเรา ให้กดเฟส12นะครับกดด้วยน้ำหนักมือปกติที่เราใช้เล่นนะฮะ จากนั้นก็ดีดนะครับ และให้เราเทียบกับโน้ตที่เป็นสายเปล่า ว่า สายเสียงของโน้ตที่เฟส12เนี่ยมันสูงหรือมันต่ำกว่าโน้ตของสายเปล่านะครับ เนี่ยกรณีนี้ผมพบว่าโน้ตเนี่ยเฟส12มันสูงกว่านะครับดังนั้นเนี่ยเราจะต้องทำการ ยืดระยะนะครับให้ saddle เนี่ยมันถอยมาทางด้านนี้นะฮะ saddle ถอยมาทางด้านนี้นะครับนั่นคือเราต้องไขเข้านะไขตามเข็มนาฬิกานะครับผม อาจจะไขสัก1/4รอบก่อนนะครับ ประมาณนี้นะฮะจากนั้น เราตั้งสายใหม่ ตอนนี้สายมันเพี้ยนสูงขึ้นนะครับเราต้องตั้งให้มันตรงนะฮะ เทคนิคการตั้งสายอย่างหนึ่งคือให้เราตั้งสมมุติว่าสายมันสูงกว่าโน้ตเสียงมันสูงกว่าโน้ตที่เราต้องการเนี่ยให้เราถอยกลับไปจนต่ำกว่าโน้ตที่เราต้องการก่อนเราค่อยปรับขัน ดึงสูงขึ้นมาใหม่นะครับ วิธีการแบบนี้โน้ตจะ stable มากที่สุดนะครับ โอเคตอนนี้ สายตรงแล้วนะครับ ยังนะครับอีกนิดนึงนะฮะดังนั้นเราต้องไขเข้าอีกนะครับยังต่ำไม่พอนะครับผม สายมันก็จะสูงขึ้นอีกนะครับ เราก็ ต้องผ่อนลงมา โอเคตอนนี้โน้ตตรงแล้วนะครับ โอเคตอนนี้ตรงแล้วครับโน้ตสาย12กับโน้ตที่เฟส12กับโน้ตของสายเปล่าตรงกันแล้วนะครับเราก็ไล่ทำแบบนี้นะครับทั้ง6สายนะครับผม หลังจากนี้นะครับก็จะเป็นในเรื่องของการเซต ตัวของความสูงปิกอัพอะไรต่างๆนะครับซึ่งตรงนี้ผมเคยมีทำไว้หมดแล้วในวิดีโอสอนการใช้งานตัว Action Gauge นะเดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้ให้นะครับผม ก็จะเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการติดตั้งคันโยกแล้วก็ setup ชุดคันโยกแบบ6เสานะครับก็ขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ